สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ก่อนเข้างาน หาเลาะจ๋อบยิ่งปลากันพี่น้อง นี่ครับ ปลาหลายๆ พี่น้องเอ้ย แต่มันส่วนมากปลานิลน้อยขึ้นละ ส่วนมากปลานิลน้อยขึ้นก่อนครับผม ยาบๆ อยู่พี่น้อง ปลาใหญ่บ่ค่อยขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลานิลน้อยหลายพี่น้องเอ้ย เราต้องหาเอาจอบตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ประมาณนี้ครับ หน้างานครับ ประมาณนี้ กลางทุ่งกลางท่าพี่น้อง พอดีได้หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่มันคลองย่อยครับ คลองใหญ่อยู่พุ้นครับพี่น้อง ไกลขี้คร้านย่างไป ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง เฮ็ดจอบเบิ่งจะคาวพี่น้องเอ้ย กระเทียนหมาน ก่อนเข้างาน ยั่วๆ ครับ